ครับผม <coughs> ขอสวัสดีทุกท่านพี่น้องนะครับขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปทุกคณะ แล้วก็กราบนมัสการ สมเด็จมหาสังฆราชทั้งสองคณะคณะมหานิกายคณะธรรมยุตนิกายนะครับวันนี้กับผมไกเห็นนะครับจะได้ เดินทางโดยนางรถรถรถตู้นะครับ มาจากเมือง Siem Reap มาถึงปราสาทตรงนี้อันนี้คือเป็นศาลาพระระหว่างทางหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งนะครับ หนึ่งในบรรดาหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งนะครับท่านพี่น้องนะครับปราสาทนี้คือมีลักษณะสุดสูง เดียวกับปราสาทอื่นๆครับแต่ว่า ปราสาทนี้คือ ถ้านับออกจากเมืองหลวงนครธมไปวิมายปุระเราจะเห็น มีปราสาทพระโตปราสาทสำเภาปราสาทสมันเตง ปราสาท โคก อัจรึง ปราสาทโคกมอน แล้วก็ปราสาทอัมเปลครับผมแล้วก็ไปถึงปราสาทตามเหมือนเลยไปปราสาทบานบุ ตลอดไปถึงที่ เมืองวิมายปุระปราสาทนี้คือเป็นปราสาทหนึ่งสำหรับตั้งพุทธมากรรม ชัยพจน์หรือพระพุทธนักปลก หรือก็พระพุทธในโลเกโซนะครับ สำหรับตั้งไว้แล้วก็ข้างๆนี้คือเป็นบริเวณสำหรับสร้างอาคารเล็กๆเป็น อะไรบ้างครับผม คืออาคารเล็กสำหรับพระขนเดินทางระหว่างทางราชมารค้าออกจากเมืองหลวงไปเมืองวิมายปุระทุกท่านขอเชิญกลับผมไปนะครับ ครับผมครับนี่คือปราสาทอัมเปลภาษาไทยเรียกว่ามะขามอัมเปล เป็นปราสาทหนึ่งที่อยู่ใน บ้านเบิงชุกตำบลกระสังอำเภอจองกันจังหวัดอุดรมีชัยพระราชอาณาจักรกัมพูชา ปราสาทหลังนี้คือเป็น ศาลาพระระหว่างทางราชมารค้าออกจากเมืองหลวงนครธมไปวิมายโประปุระครับผม ปราสาทนี้ถูกก่อสร้างขึ้นสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดปลายศตวรรษที่สิบสองต้นศตวรรษที่สิบสามปราสาทนี้ไม่ค่อยมีผู้คนมาถึงนะครับ มันอยู่ห่างไกลมากที่สุดนะครับทุกท่านพี่น้องนะครับ ท่านี้ก็ทุกท่านพี่น้องก็เชิญชมตามกระผมเข้าไปบริเวณข้างในถ้าจะมีอะไรบ้าง ที่หล้นเรืออยู่นะครับเราสังเกตเห็นว่าคือ ศาลาพระระหว่างทางนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งทั่วอาณาจักรเขมรโบราณ แล้วก็สุดสูงเดียวเหมือนกับโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสองแห่งสุดสูงเดียวศาลาพระระหว่างทางหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งคือทางเดียวเหมือนกันนะครับ ปราสาทนี้มันคอยมี อะไรที่จะได้ ครับขอเชิญชมเขาไปบริเวณข้างในนะครับ เราจะเห็นสุดสูง เหมือนกันนะครับคือ แล้วก็มีภู โอเคนะครับทุกท่านนะครับในลักษณะพิเศษ แม้ว่ามีการละทิ้งนับร้อยปีก็ตามนะครับแต่ว่า จะมีผู้คน มาทำความสะอาดและก็ใส่ ลมเพื่อเอานั่งสมาธิต่างๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผมเข้าไปข้างนอกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ผมถ่ายรูปให้ทุกท่านพี่น้อง ได้ชมนะครับบริเวณข้างนอก สุดยอดเลยครับนี่ ว้าวโอเคครับทุกท่านครับ อ่านี่คือศาลาพระระหว่างทางนะครับ ทุกท่านก็เชิญชม ตามกับผม เอาไปเรื่อยๆเอาไปนะครับทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องได้ชมวิดีโอคลิปนี้แล้วกรุณาทุกท่านครับโปรดช่วย subscribe กับผม เอาไปโพสต์อยู่ใน channel ชื่อ ชื่อ guide Khmer Thai นะครับ ทุกท่านก็ได้ชม ภาพอันสวยสดงดงาม อลังการครับนี่คือ ปราสาทอัมเปิลนะครับหรือว่าปราสาทมะขาม เป็นสลับพระระยางระหว่างทาง หนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับได้ชมวิดีโอคลิป นี้แล้วก็โปรดช่วย subscribe ให้กับผมด้วยผมก็ให้ พรทุกท่าน สีประการคืออายุวนะสุขภละอายุขอให้มีอายุยืนยาว สุขสุขกายสบายใจพละมีพลังมีแรงขึ้นแล้วก็วันนะมีพิพันดีกรุณาทุกท่านเดิน ออกจากบ้านกลับบ้านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับผม ขออ้อนน้อมนะครับกรุณาทุกท่านผู้มีเกียรติ และขอประสการ น้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์โบราณราชครุและผู้ช้างทั้งหลายนะครับจะได้ ก่อสร้าง เป็นประโยชน์ให้ผู้คนปัจจุบันนะครับนี่คือปราสาทอัมเปล ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยรมันที่เจ็ดปลายศตวรรษที่สิบสองต้นสิบสามครับสำหรับบริการผู้คนเดินทางตามราชมันค้าออกจากเมืองลูกนครธมไปวิมายปุระ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปใหม่ขอบคุณสวัสดี โชคดีนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับนี่ ครับผมนะครับน่าเสียดายมากนะครับที่ทับลังทุก ทำลายมีการคด อู้น่าเสียดายมากเลยครับมีการคดสมัยสงครามนะครับคดห้าคมศัพท์ต่างๆการละทิ้งประมาณนับร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ที่ทำให้มีการเสียดายมาก โดยอาการ ลักษณะ โอ้เสาเพชรใหญ่มากเนี่ย หมาสอบไปหลงปนไหน ครับครับโดยเวลากระทัดรัดเวลานิดหน่อยไม่ไม่พอนะครับฉะนั้นผมขออำลาทุกท่านพี่น้องแค่นี้นะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ก็ไปถึงรถหมดแล้วนี่ในเรื่องเราแค่สองคนเอง ขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เรา ขออำลากับผมขออำลา ปู่ย่าตายายนะครับผู้สังสรรค์ปราสาทหลังนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสำเร็จ ให้กับผม พบเจอความสำเร็จด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับที่ได้ สร้างโบราณสถานไว้เพื่อศึกษา เราเรียนนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมาก โอเคขอบคุณมากที่ท่านทุกท่านพี่น้องนะครับ นี่คือ ปราสาทอยู่ที่ป่าใหม่สูงหนูนะครับ เพราะว่านี้คือเป็นวิวทิวทัศน์ใน ฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ทำนา อันนี้ทำนานะครับทำนากับทำไรทำสวนมีลักษณะต่างกันนะครับ การทำนา ชาวนาก็ต้อง ทำขันหน้า ถ้าชาวไร่เขาก็ต้อง ตัดไม้เล็กๆหรือไม้ใหญ่ แล้วก็เผาแล้วเอา ไม้ขนาดขอมือแล้วก็ ตัดให้ปลายแหลมๆแล้วก็ตำดินไปข้างล่าง แล้วก็เอาเม็ดข้าว ไปโปรยอยู่ข้างบนเวลามีฝนตกออกมาก็ข้าวก็งอกขึ้น ตาม ธรรมชาติมานะครับ แต่ว่าถ้าเราทำสวนนะครับมีมีลักษณะต่างหกันระหว่างการทำนาทำไรอีกคือการทำสวน เราปลูกปันเทวปันเทวนะครับ เอาสวนสับปะรดสวนมะม่วง สวนมะม่วงหิมพานต์หรือก็สูงอย่าง สวนย่างพาราก็ตามนะครับอันนี้ลักษณะทำสวนทำลายทำ นาขึ้นลักษณะต่างกันนะครับตอนนี้ก็ ทุกท่านก็ขอเชิญชมตามอาจารย์ครับขอบคุณทุกท่านพี่น้องในชมวิดีโอคลิปนี้กับผมเอาไปโพสต์อยู่ใน channel YouTube ชื่อ Guide Khmer Thai ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามแล้วก็เราทุกท่านชมเสร็จจบแล้วก็ subscribe ให้กับผมด้วย เจอกันในวิดีโอคลิปใหม่จากผม จากผมไก่เฮงอันนี้ก็ทุกท่านก็ได้ชมกับผมนี่ผมก็เดิน ผมก็เดินลัดตาม ทุ่งนานะครับนี่ตามทุ่งนาเขี้ยวกระจีด้วย นี่คือ ลักษณะนี้แบบนี้เลยสถานครับพี่น้องนะครับขอบคุณมากนะครับ เจอกันในวิดีโอคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับตอนนี้ออกจากปราสาทอัมเปลแล้วก็เลยไปที่ ป่าสงลุกขวันเป็นป่าสงวนของพระ ขอเชิญนะครับ อืม ในการเดินประจนภัยนะครับภาษาไทยเรียกว่าประจนภัย และภาษาอังกฤษว่า adventure ใช่ไหมดำนาสร้างเพลง ขอบคุณนะครับติดตามพี่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปใหม่ขอสวัสดีโชคดีทุกท่านนะครับ